ไป <coughs> ถอด R ได้ป่ะดิ R ชิป นะครับ R ชิปตัวเล็กๆมันคือตัวเล็กๆมันต้องซูมดูนะครับเพื่อนๆดูครับมันเล็กขนาดไหน นี่เลยมันเล็กขนาดนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยตัวที่มันแตกนะครับเนี่ย มันก็ไม่โฟกัสซะด้วยไม่เป็นไรนะครับนะนี่นะครับตัวที่มันเล็กๆนี่มันดำๆนี่ไหมแต่ถ้าตัวที่มันดีอยู่มันจะมีตัวอักษรอยู่นี่เห็นไหม เห็นไหมล่ะเนี่ย นี่นะครับนะ เพื่อนดูนะครับ ตัวที่มันพอที่จะไปได้เดินหน้าต่อไปก็คือตัวที่มันเป็นตัวอักษรมีตัวอักษรอยู่นี่นะเพื่อนนะเห็นไหมครับ แต่ตัวที่มันไปไม่รอดก็คือตัวที่มันดำๆเนี่ย เห็นไหม นี่ตัวที่มีตัวอักษรอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยชัดหรอกกล้องผมมันมันซูมเต็มที่แล้วเนี่ยนะ นะสี่เจ็ดศูนย์นั่นก็คือสี่สิบเจ็ดโอห์ม นะไม่ใช่สี่ร้อยเจ็ดสิบโอห์มนะเพื่อนนะสี่เจ็ดศูนย์ตัวนั้นไม่มีค่าตัดออกไปเลยศูนย์ตัวนั้นคือสีดำเนี่ย สี่สิบเจ็ดโอห์มนะเพื่อนนะ เอามันออกนะครับนี่ตัวที่มันไปไม่ได้คือตัวสีมันดำๆเนี่ย นี่ไปไม่รอดแล้วไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งอยู่แถวเนี้ย นะครับการเอาออกก็คงจะเป็นการเอาออกเหมือนกับการเอาออกทั่วไปโดยการใช้ความร้อนแล้วก็เอามันออกมา เนี่ยเห็นไหมหลุดออกมาแล้ว มาฝากไว้นี่ นะเห็นไหมนี่นะครับ มันมีกี่ตัวที่มันแตกนะครับนี่นี่ตัวหนึ่งเนี่ย ตาเนื้อมองได้ครับแต่ว่าตากล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะตาเนื้อดูดูดูได้อยู่ เนี่ยครับเอาออกนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ปลายหัวแรงผมเนี่ย มันตายแล้วเนี่ย ซิดทิมเขาป้าผมพี่น้องเลย นะครับแล้วเราก็เอา R มาใส่ตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องทำความสะอาดไอ้เจ้ารูๆพวกนี้ไปด้วยเลยก็ได้นะครับเพื่อนนะนี่รูๆพวกนี้ นะครับนะเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอารูๆนี้ออกก่อนแล้วเอา R ใส่แล้วก็เป็นขั้นตอนต่อไป นะครับเห็นไหมครับได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำให้รูมันไม่ตันแล้วนะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องเอาตัวต้านทานมาใส่นะนะ ตัวต้านทานมันก็เล็กมากเลยนะครับนะ โอ้ยหยิบจับก็ลำบากนะเพื่อนนะ เพื่อนก็พิจารณานะครับ โอ้อะไรเป็นไรเนี่ย เล็กมากเลย ติดอีกต่างหากครับเด็กดูด ติด โอ้ ค่าความต้านทานสี่สิบเจ็ดโอห์มครับต้องใช้วิธีการหยิบจับแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่บัดกีขาหนึ่งไม่ได้ซะก่อนเพื่อนนะ แล้วก็ทำการนะบัดกีนะเพื่อนนะ เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู ไอ้มันต้องมีเลนส์ซูมนะเนี่ยมันถึงจะได้นะครับเลนส์ซูมไม่มีนะครับนะความสามารถของไอ้กล้องโทรศัพท์กากๆของผมเนี่ย เนี่ยแค่นี้เราก็บัดกรีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตัวต่อไปก็มาใส่เนี่ยนะ โอ้ย สี่สิบเจ็ดโอห์มเลยเพื่อนๆก็เคลือบตะกั่วเข้าไปตรงขามันนี่สักก่อนนะครับไม่งั้นมันจะบัดกรียากเลยเพื่อนนะ เนี่ยนะครับนะเคลือบขามันเลย ดังนั้นไม่ได้นะครับ มันจะบัดกรียากนะเพื่อนนะ เคลือบขามันไว้แล้วก็บัดกรี เนี่ยเห็นไหมครับมันใส่ง่ายมากเลยนะเพื่อนนะ แล้วทีนี้ก็อย่าลืมตรวจทานโดยการ ล้างนะครับ เราจะเห็นมันชัดขึ้นไหมนะครับนะ นี่ครับนะ ในทีนี้เราก็ได้ R ใส่เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ไหนวะ ใส่ระบาด เห็นไหมครับที่ใส่ไม้นะครับนะ อาร์ สิบ นั่นนะครับนะ เห็นไหมครับ กับหน้ากับหลังไม่เป็นไรนะครับเนี่ย R มันใส่ได้ทุกทางอยู่แล้ว เห็นไหมครับ อาร์ สิบ เนี่ยนะ อาร์ สิบ ป่ะวะ ไม่ใช่เว้ย อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ โอ้ยตาบดีนะครับนะประมาณนี้นะเพื่อนนะใส่เข้าไป แล้วนี้เพื่อนๆก็ ปล่อยไฟเข้ามาแล้วก็มาวัดดูว่ามีสัญญาณหรือเปล่านะครับแถวนี้นะครับนะ ข้ามขั้นตอนได้ไหมได้คือเก่าครับเอา MOSFET มาใส่แล้วก็ค่อยวัดดูว่ามันทำงานได้ไหมแต่ละขดนะครับนะ อ่า ตัวนี้คือมันเป็นเบสิกว่าจะต้องวัดสัญญาณก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วเราข้ามขั้นตอนก็เอา MOSFET มาใส่เอา MOSFET มาใส่ก็วัดสัญญาณมัน ทีนี้ก็มาวัดที่ขา drain นะ ว่าไฟมันมันมันเทียบเท่ากับ MOSFET อีกด้านที่มีอยู่หรือเปล่านะ มันก็แค่นั้นนะเพื่อนนะไม่มีอะไรมาก นะครับถ้าเรารู้แล้วเราก็ลัดขั้นตอนก็เหมือนกับเรา เดินทางนั่นแหละครับพอเรารู้ทางลัดเราก็ไปทางลัดนะเพื่อนนะ แต่มันก็ต้องมีเบสิกก่อนเราต้องรู้ทางตรงก่อนพอรู้ทางตรงแล้วเราไปทางลัดได้ บางคนรู้ทางลัดไม่รู้ทางตรงยังมีเลย ก็กลายเป็นว่าทางลัดนั่นคือทางตรง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือเล่าให้ฟังครับเพื่อน บอกสู้ฟังเสียได้ยิน เนี่ยเราจำเป็นต้องถอดเอาไอ้เนี่ยไอ้ตกปอกสายเนี่ย เพื่อที่จะเอามาทำเป็นถุงน่องให้มัน เผื่อบางทีขันน็อตนั่นโน่นนี่แล้วมันมันแตะกันนะครับนี่ก็ถอดเอาหรือมีตัวใหม่ก็ เอามาได้เลยนะครับไปปอกสายนี่มีขายเยอะแยะ หาง่าย แต่ทีนี้ก็เอาเนี่ย MOSFET เนี่ยมาใส่เห็นไหมใส่โอ้ยรุดซ้ำเนี่ยเห็นไหม ใส่ MOSFET เข้าไป ถามว่าใส่ครบไหมไม่ต้องก็ได้ใส่ตัวเดียวนี่แหละ นี่ค่อยมาวัดดูไฟ เอ้าแล้วแบบนี้มันจะทำงานได้เหรอ สี่ตัวมันทำงานขนานกัน ไฟที่ป้อนเข้ามาไฟสองแอมป์เองนะครับจากหม้อแปลง เพราะฉะนั้นแล้วมันคงไม่ทำให้มันอะไรระเบิดแน่ๆนะครับใส่เข้ามานะครับ ขี้เกียจใส่สี่ตัวแล้วก็ใส่เข้ามาตัวเดียวเนี่ย <laughs> แล้วก็ค่อยวัดไฟนี่ครับ ยังได้เลยนะเพื่อนนะไม่มีอะไรมากมายเลยเพื่อนนะ แต่ถามบอกว่าผมไม่ทำให้เร็วนะครับพวกนี้ถ้าลูกค้าเอามาเนี่ยก็คือวันหน้าเลยทำให้ บางทีงานมันเยอะนะเพื่อนนะ มันมีลูกค้าบางท่านโอ้ด่วนเลยด่วนเลยมันไม่ได้การนะครับเนี่ย แบบนี้เนี่ย ทำงานสบายๆครับงานอาชีพอิสระนะผมไม่ได้เร่งรีบนะ สบายๆนะ อ่าเดินแบบนี้ครับสนุกไปนะครับ เร่งรีบทำไมนี่ครับ ยังไงมันก็เสร็จอยู่แล้ว เป็นแบบนี้นะครับนะ บางคนเฝ้าครับเพื่อนอยู่ไกลครับเฝ้าไร้ครับทำไมช่างวิทย์ซ่อมไม่ไหวนะครับคุณเดินต่อไปได้เลยครับผมไม่ไหวเลย <laughs> เป็นแบบนั้นนี่ผมคุมเกมได้นะครับเพื่อน ไม่ต้องไปรีบเร่งอะไรมากมายนะเพื่อนนะ เวลาทำงานเพื่อนไม่ต้องรีบ เอาสบายสบายครับยังไงมันเป็นอาชีพอิสระอยู่แล้วนะครับเนี่ย อาชีพอิสระไปนี่ อ่าใส่เข้าไป แล้วทีนี้ก็เอาสายไฟมาต่อ ต่อยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันซูมอยู่แล้วทีนี้มันก็จะเป็น นี่นี่กาวนะ นี่ก็คือบวกนี่ก็คือรีโมท ก็หาก็หามาใส่ ไฟมาใส่มัน สิบสองโวลต์จ่ายมาจ่ายมาสองแอมป์ ทีนี้ก็เปิดเครื่องนะ ไม่เห็นเข้าเลยไฟ โอ้เข้าแล้ว มันไม่แน่น ดังปอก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  ดังอยู่ในหม้อแปลงนี่ปอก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  โอ้ตายแล้วทีนี้ โอ้มีต่อเว้ย เห็นไหมครับมีต่อฟังนะครับมันมีเสียงก๊อกๆนะฟังนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียง หูได้ยินนี่ อ่ะแน่นแล้ว <laughs> ดังก๊อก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  พอมันดังก๊อกก๊อกแบบนี้ก็แสดงว่า มอสเฟตมันทำงานไม่เต็มที่นะเซ่มันทำงานไม่ได้แล้วก็มาวัดดูไอ้พวกไดมันเนี่ยพวกไดเนี่ยมันมีไดอยู่เดี๋ยวไหม ให้ดูนะครับ มาดู เนี่ยพวกเนี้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 ย ฝั่งนี้ก็มีพวกนี้พวกนี้พวกนี้เห็นไหมเนี่ยไดก็ไปวัดหานะครับวัดหาตัวไหนตายไม่ตายเนี่ย มิเตอร์ ใช้มิเตอร์ธรรมดานี่แหละมิเตอร์เข็มนี่แหละมาวัดดู เบอร์อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้มองไม่ชัดเลย อันนี้ ดี เค อะไรเนี่ย อันนี้ เอ จี อะไรเนี่ย D ดี เค อะไรก็ไม่รู้เนี่ย วัดดูเลยนะครับวัดดู อ่าเห็นแล้วมิเตอร์น่าจะเห็นนะครับ แล้วก็วัดดูไอ้ ดี เค เนี่ยมันเป็น เอ็น พี เอ็น แล้วใช้สายสีดำในวัดขา B มันขา B อยู่ด้านนี้ ขึ้นกี่ครั้งวะนี่อันหนึ่งครั้ง อ่ะสองครั้งเห็นไหมนี่ ดี เค อ่าอะไรอยู่วะเนี่ยอันนี้ D เหมือนกันอ่ะดู อันนี้หนึ่งครั้ง ไอ้นี่สองครั้ง เนี่ยวัดเบอร์เดียวกันมันถึงจะไม่ได้ปล่อยมือจากมิเตอร์ ทีนี้เราก็จะมาวัด เอ จี อะไรเนี่ยกลับข้างเลยสีดำสีแดง อันนี้ อ่าดู อันนี้ขึ้นน้อยอันนี้ขึ้น ขึ้นน้อยละเอาไม่เห็นมีเลย มันขึ้นไหมมิเตอร์อ้าวขึ้น อันนี้อะไรวะเนี่ย เอ จี เอ จี อะไรก็ไม่รู้ละอ่าหนึ่งครั้งอันนี้สองครั้งโอ้ทำไมมันขึ้นแบบนี้วะ อ่าตัวนี้ เอ จี บ้าง อ่าดู อันนี้ขึ้นหนึ่งครั้งอันนี้ขึ้นสองครั้งเอาแสดงว่าไอ้ตัวนี้ขาดนะสิเนี่ย โอ้ยไอ้ตัวนี้ขาดไปแล้วเนี่ย เอ้ตัวนี้เบอร์เดียวกันมันขึ้นแบบนี้นะเพื่อนนะนี่ในวัดในวงจรก็เห็นเนี่ยหนึ่งครั้งอันนี้สองครั้งไอ้นี่นะ อันนี้ มันตายแล้ว ถอดออกมาครับเพื่อนทีนี้ นี่วัดในวงจรมันจะรู้คร่าวๆแต่มันมันมันไม่แน่จริง อะไรสักทีเดียวหรอก บางทีเราก็เห็นว่ามันช็อตบางทีก็เห็นว่ามันเนี่ยแต่มันขาดนี่มันพอรู้อยู่ช็อตมันก็พอรู้อยู่ แต่ถ้ารั่วไม่รู้มันต้องถอดออกมา นี่การถอดก็ง่ายมากนี่ถอดออกมาแล้วลายออกมานะครับ เป็นแบบนั้นนะครับนี่เราให้ฟัง เนี่ยโอ้ทีนี้มันเหนียวแล้วอ่ะ อันหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอันนี้สองครั้งโอ้มันตายแล้วล่ะ นี่นะมันตัวมันเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ เห็นไหม ทำความสะอาดพื้นผิวที่ที่เราจะเอามาใส่ด้วย เดี๋ยวทำความสะอาดให้ก่อนมันมันเบอร์อะไรกันแน่เนี่ยตามองไม่ค่อยเห็นมันต้องใช้กล้องส่อง มันเล็กมากมันทำมาเล็กมันทำมาเล็กจังเลย เบอร์อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวดูกันส่องกัน เอ จี คิว เค เอ จี คิว เค เบอร์อะไรก็ไปเทียบเอา มันเป็นชนิด พี เอ็น พี ตัวนี้นะ ดูนะครับ นี่มิเตอร์นะ อ่าดู นั่นไงไม่เห็นมีอะไรเลย นั่นไง หรือหรือข้างนี้จะเป็นขา B เอาขับกลับข้างดูหน่อย โอ้ยมันตายแล้วล่ะ <laughs> ไปหามาเปลี่ยนครับ ตายแล้วตัวไหนล่ะตัวก็อ่าอยู่นี่นะ อยู่นี่อยู่นี่ ทีนี้เราก็ไปหาทันเตอร์มาใส่นะเพื่อนนะ มันจะมาเป็นแบบนี้มันจะมาเป็นกล่องๆแบบนี้นี่นี่แบบนี้ ถ้ามันไม่มาแบบนี้เราจะหยิบจับลำบากมากนะครับ เราก็เอาใส่นะครับทีนี้ ใส่เลย ก็ทำการหาฐานเติมมาใส่นะเพื่อนนะ แต่เวลาเพื่อนๆจะหยิบจับนะระวังมันหล่นหายนะครับ หล่นหายแล้ว <laughs> มันไม่ได้การนะเพื่อนนะ โอ้ย ตัวเล็กอยู่นะครับ ขณะนี้ผมก็ยังว่ามันเล็กอยู่นี่นี่ เล็กอยู่ในนี่ นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจิ๋วกว่านี้นี่ลำบากเหมือนกันนะครับสายตาก็ยิ่งไม่ค่อยดีอยู่นะครับเนี่ย โอ้ นะครับ โอ้ย โอ้ โอ้ยนะครับนี่เห็นไหมครับว่าจะบัดกีได้นะครับมัน มันโอ้โหลำบากสำหรับผมมากนะครับแต่ว่าช่างที่อายุยังน้อยอยู่สายตายังดีก็โอเคนะครับแต่ผมอายุเนี่ย อายุเยอะแล้วนะครับนะ สามร้อยปีแล้วผม เป็นพยามารนะครับนะ <laughs> บอกไปตัวทีบ ใครเขาบอกไปตัวทีบไปนั่นแหละ นี่ครับนะกว่าจะ นี่เห็นไหมถ้ามันติดได้ขาหนึ่งแล้วขาต่อไปดวงเลยไหลใส่กันอีกต่างหาก ครับโอเคนะครับนะ มันโอเคแล้วโอ้ยลืมวัดให้ดูเห็นไหม แหมมันเป็นชนิด พี เอ็น พี นะครับดูนะครับ ดูนะครับนี่สีแดงอยู่ขา B มันนะ นี่ขึ้นหนึ่งครั้ง นี่ขึ้นสองครั้งเนี่ยผมลืมวัดให้ดูเลย เห็นแล้วนะครับวัดแล้ว ทีนี้ ทำอะไรต่อครับไม่ต้องทำอะไรต่อ ก็คงจะต้องมาวัดด้านนี้เสียเปล่านะไม่ไม่เป็นไรเราข้ามขั้นตอนเลยมันทำงานได้ก็ได้แล้วไม่มีอะไรละอ่ะเปิดเครื่อง ยังปอกปอกแป๊กแป๊กไหม เมื่อกี้นี่ไดมันตายไป โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันต้องทำให้ดูแบบนี้ เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่มันได้แล้ว แต่ก่อนนี้ทันเตอร์ตัวนี้ไม่มีลืมให้ดูอ่ะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมมันลืมขั้นตอนไปเนี่ยเห็นไหม รีบมันรีบ แต่ก่อนนี้ไม่รีบเดี๋ยวนี้มันเริ่มมันเริ่มรีบแล้วนี่ไงแดงนะครับนั่นแดงอ่ะแหล่อ้ามตามแล้ว พอจะไฟทำงานแล้วครับเพื่อนโอ้ยมันจะดังเลยนะเนี่ย มอสเฟตยังใส่ไม่ครบเลยมันจะดังแล้วเพื่อนเลย <laughs> ถ้าต่อเสียงเข้าก็ดังเลยนะเนี่ย จริงหรือเปล่านะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะ เห็นผมทำง่ายไหมครับเพื่อนก็ทำง่ายเหมือนกันไม่มีอะไรต้องยุ่งยากเลยนี่เวลามันจะหมดแล้วเนี่ยเวลาเนี่ย คลิปหนึ่งต้องไม่เกิน ยี่สิบนาทีสิบห้านาทีนะถ้ามันยาวเกินไปมันจะลงไม่ผ่านนะเพื่อนนะ นี่มันใกล้จะดังแล้วเนี่ย เห็นไหมทีนี้ ทีนี้ผมจะต่อสายลำโพงเข้ามานะทีนี้นะต่อสายลำโพงเข้ามาโอ้กล้องมันซูมนะครับต่อสายลำโพงเข้ามาแล้วมีเสียงไหมนะครับนี่ยังไม่ใส่นะเนี่ยยังไม่ใส่แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมต่อสายลำโพงก่อนนะครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลย นะครับทีนี้นะครับก็ต่อสัญญาณเข้าแล้วก็ต่อสายลำโพงเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสัญญาณเข้าก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อน ต่อสัญญาณเข้าต่อสายลำโพงเข้าแต่ว่าแอมป์ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะฟังเสียงผ่านโทรศัพท์มือถือได้ เอากล้องมือถือมาถ่ายเนี่ยมันไม่ตอบสนองความถี่ต่ำนะครับเพื่อนๆก็คงจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ นั่นก็คงจะไม่เป็นไรนะครับผมจะลองเครื่องนะฮะ นี่ผมเปิดเครื่องขึ้นมานะฮะแต่เพื่อนๆคงไม่ได้ยินนะครับมันเป็นสัญญาณซับวูเฟอร์ เพื่อนจะเห็นแต่เฉพาะในส่วนของการที่มันสั่นนะครับแล้วก็เสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงจากลำโพงมอนิเตอร์ตัวเล็กผมนะฮะที่มันเป็นลำโพงเสียงกลางนะครับเพื่อน
เพิ่นว่าแก้มมาปล่อยลอยบักหอยปังไฟเขาจอย
แอมตัวนี้มันขับซับวูเฟอร์นะครับเพื่อนนะเป็นแอมเบสนะครับ subwoofer sub คืออะไรครับ sub คือต่ำกว่า sub คือต่ำกว่า woofer woofer และ sub sub คือต่ำกว่า infra คือเหนือ infra คือ อิน infra ก็ต่ำกว่าเหมือนกันนะอินฟราเรดอย่างงี้นะครับต่ำกว่าต่ำกว่าสีแดง อินฟราเรด เราออกเสียงเป็นอินฟราเรดนะ ultra แปลว่าสูงกว่าอุลตราไวโอเลตแสงเหนือม่วงเป็นอย่างนั้นนะตัวนี้ซับวูเฟอร์ต่ำกว่าเสียง woofer woofer คือเสียงทุ้มๆแล้ว sub มันก็ต่ำกว่า แต่เพื่อนๆดีดกีตาร์ก็กีตาร์เบสก็สายสายบนๆสุดมันน่ะ
ดอกให้อาย น้องสั่งนั้นให้อายบอกแก่นกะยูตีน้องมาเอาหัวใจตีสิเนาลงในเนื้อ
ทีนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับพวกวัดขึ้นสัญญาณอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยนะใส่ MOSFET เข้าไปมันก็จบแล้วละครับเพื่อนครับ เครื่องนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วเวลาก็ผ่านมามันจะหมดเวลาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้สามารถที่จะวัดไฟพวกนี้ให้ดูได้โอเคนะครับทีนี้ผมก็คงจะใส่ MOSFET เข้าไปมันมีอยู่แค่นั้นนั่นเพื่อนนะ ปรับเข้าไปก็เป็นแบบนี้นะครับนะเพื่อนนะ ขันน็อตขันอะไรเข้าไปก็สวยงามแบบนี้นะครับ สุดยอดจริงเลยนะครับ ผู้ออกแบบและสร้างก็สุดยอดนะครับสร้างมาดีมากเลยนะครับแน่นๆดีมากเลยนะครับการออกแบบและสร้างอุปกรณ์ทุกอย่างก็สุดยอดเลยนะ ผู้ใช้ก็สุดยอดนะครับผู้ใช้เนี่ย เต็มที่นะครับนี่ จนมาถึงผู้ซ่อมนี่งมซาวนะครับนะ <laughs> ไม่สุดยอดเลยโอ้ ก็ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนที่มาฟังผมเล่าสู่ฟังนะครับมันเป็นนิยายเป็น เป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะครับนะการซ่อม power class D ผมทำแบบนี้นะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียดไปอะไรมากไปกว่านั้นแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันจะต้องทำงานอื่นต่อ <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้คงต้องลาจากกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนครับ